สวนป่าผสมผสาน ปลูกระยะชิด สองคูณสอง เมตร ปลูกต้นไม้หลากหลาย อายุ สอง ปี โตแค่ไหน มาดูกันนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมสวนป่าผสมผสาน ของครัวเรือนต้นแบบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง คุณอรัญญาคำพิล่า บ้านน้อยพัฒนา ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นการปลูกสวนป่าแบบผสมผสานระยะชิด ห่างกัน สองคูณสอง เมตร ซึ่งมีต้นไม้ที่หลากหลายมาก ก็เลยอยากจะพามาชมเพื่อเป็นตัวอย่างในการปลูกสวนป่า การปลูกสวนป่าระยะชิด แล้วก็ปลูกแบบผสมผสานกันมันจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับ นี่ครับอายุ สอง ปีก็ถือว่าต้นใหญ่ต้นสวยดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นประดู่ป่า นี่ก็จะเป็นต้นซาดครับ นี่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความหลากหลายมากเลยครับ ปลูกคะกัน อันนี้ก็เป็นต้นพยุง ต้นยางนา นี่ครับ ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ห่างกัน สองคูณสอง เมตร ก็เห็นว่ามันเป็นป่าที่สมบูรณ์แล้วก็มีความหลากหลาย ก็เลยอยากจะพาทุกท่านมาดูนะครับ นี่ครับ บาง บางต้นก็ห่างกันไม่ถึง สอง เมตรนะครับ เพราะว่าเท่าที่สอบถามคือเป็นการปลูกโดยการกะด้วยสายตานะครับ คือแถวนี้ห่างกัน สอง เมตร แต่ภายในแถวนี่นะครับ ก็เป็นการกะด้วยสายตานะครับ ก็เห็นว่าปลูกในระยะชิดมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพยุงเป็นส่วนใหญ่นะครับ อายุ สอง ปีต้นตรงต้นสวยดีมากนะครับ ต้นพยุงที่ถ้าเราปลูกในชิดกันเนี่ยมันก็จะต้นตรงไม่ค่อยมีกิ่งนะครับ แถวนี้ก็เป็นพยุงเยอะมากนะครับ ก็จะมีต้นซาดแซมด้วยครับ นี่ก็เป็นต้นซาด ต้นซาดก็ถือว่าเป็นไม้ทนแล้งอีกชนิดหนึ่งนะครับที่น่าปลูก ก็ปลูกคู่กับต้นพยุงนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นป่าอายุ สอง ปีนะครับ แต่ว่าต้นใหญ่ต้นสูงดีมาก แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นป่าหญ้าคานะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยเกิดนะครับ ก็เลยเอาต้นไม้มาปลูก ปลูกเป็นสวนป่า นี่ครับ หญ้าคาก็ไม่มีแล้วครับตอนนี้นะครับ ถือว่ามีความหลากหลายมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นคล้ายๆกัน อันนี้คือต้นแดงนะครับ ต้นแดง ต้นซาด ต้นประดู่นะครับ โซนนี้จะเป็นไม้ประเภทไม้ทนแล้งนะครับ ต้นแดง ต้นซาด ต้นประดู่ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ประจำถิ่นนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เต็มเลยนะครับ ก็เห็นว่าปลูกชิดกันมากนะครับ มาระหว่างแถวนี้ก็ สอง เมตร แต่ว่าภายในแถวนี้อาจจะประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร เพราะเพราะว่าเป็นการปลูกโดยใช้การกะด้วยสายตาครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เยอะมากนะครับนี่ ถี่มากเลยนะครับ เกิดทุกต้นเลยนะครับ ก็เห็นว่ามันเป็นป่าที่สวนป่าที่ สมบูรณ์ดีนะครับ เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับนั้นใครที่ คิดว่าการปลูกต้นไม้ ถ้าเราจะปลูกระยะชิดๆกันแบบนี้ มันจะเป็นยังไงก็มาติดตามดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแดงครับนี่กำลังแตกยอด ต้นแดงนี้ในอนาคตเนี่ยมดแดงจะชอบมาอยู่มากเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีความหลากหลายมากนะครับเท่าที่ผมเดินดูนะครับ มีต้นไม้ที่ หลายชนิดคละกัน แล้วก็ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นซาดนะครับต้นซาดเยอะนะตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับ ก็ถ้าเราปลูกต้นซาดต้นแดงต้นประดู่พยุงนี่ก็จะโตดีนะครับ ต้นซาดกับต้นแดงนี่สลับกันเลยครับ ต้นซาดต้นแดง นี่ครับต้นซาดก็อายุสองปีก็สูงดีนะครับ ก็พอๆกับต้นแดงครับ ต้นแดงก็อายุสองปีแบบนี้ตัวนี้จะเป็นป่าแดงกับป่าซาดสลับกันนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับที่จะปลูกต้นแดงกับต้นซาดสลับกัน ส่วนต้นสูงนี้ก็จะเป็นต้นพยุงครับพยุงจะโตดีกว่าเพื่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นริมรั้วนะครับ ริมรั้วก็จะมียางนาพยุงครับนี่ถนนนะครับ นะครับ ที่อื่นถ้าไม่ปลูกที่อื่นจะเป็นไร่อ้อยกับไร่กับทุ่งนาหมดเลยครับ มีตรงนี้ที่เป็น สวนป่านะครับ ในอนาคตอีกสัก สี่ห้า ปีนะครับแถวนี้จะเป็นป่าใหญ่แล้วก็เป็นแหล่งอาหารนะครับ โดยเฉพาะเห็ด หรือมดแดงเนี่ยเยอะมากนะแถวนี้นะครับ ในอนาคต ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของการปลูกต้นไม้ปลูกสวนป่าระยะชิด เห็นว่ามันสวยดีก็เลยอยากจะ พาทุกท่านมาชมเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถมาดูมาชมได้นะครับ เจ้าของเขาไม่ว่านะครับ ยินดีที่จะให้ดูแล้วก็ให้คำแนะนำในการปลูกสวนป่านะครับ เพราะว่า ทั้งสองคนเลยครับ ทั้งสามีและภรรยาที่เป็นเจ้าของนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ทั้งสองคนเลยนะครับ ดังนั้นบริเวณนี้จึงเป็นสวนป่านะครับที่เกิดจาก ความตั้งใจที่จะปลูกให้เป็นป่า เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกหลาน แล้วก็เป็นป่าเป็นทรัพย์สมบัติให้กับแผ่นดินนะครับ สำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ความก้าวหน้าเรื่อยๆนะครับว่าอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าสวนป่านี้มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ